กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกัน ในยามค่ำคืนนะครับผมครับ กราบสวัสดีกัน ในค่ำคืนวันที่ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับผมครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับใหม่กิ๊ก วันนี้ ทำสูตรใหม่ได้สองสูตรนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมครับ ก็ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณ พี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ แล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับที่รับชมรับชมจนจบคลิปนะครับผมครับ ขณะนี้ก็ สามทุ่มยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ ผมอยู่กลางไร่อ้อยนะฮะ ไร่อ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็ชอบคิดชอบคำนวณนะฮะชอบแสวงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะฮะ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ สถิติเขาเดินมาหกงวดนะครับ คือ ผมทำอันนี้ย้อนหลังหกงวดนะครับ ก็คือผมอยู่กลางไร่อ้อยนะฮะผมอยู่กลางไร่อ้อย เอ่อ ไม่ได้ไปตลาดนะ <laughs> ยังไม่ได้หาซื้อเรียงเบอร์นะฮะเรียงเบอร์อันเก่าผมก็มีหลายงวดแล้วแต่ก็ไม่รู้เอาไว้ไหนนะครับ ไปกันเลยครับผมครับ ก่อนอื่นก็กราบ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามทุกๆท่านนะครับผมครับก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมครับ เป็นช่องใหม่ครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับก็ตัวเลขของผมก็ พ่อไปพ่อมาครับผมครับก็พอไปได้นะครับ แล้วสำหรับพี่น้องที่ติดตามใหม่ๆเพิ่งเข้ามาติดตามนะครับก็ สถิติย้อนหลังผมก็ใช้กันข้ามปีเลยก็มีนะฮะ ไปกันเลยครับผมครับ ก่อนที่จะเขียนสูตรก็ต้องอย่างนี้ครับผมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผมครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ สูตรนี้นะครับ เข้าหลักหน่วยทุกงวดนะครับ เน้นหลักหน่วยนะครับผมครับเน้นหลักหน่วยครับผม คือ อ่าผมเขียน งวดที่ผ่านมาไว้ให้พี่น้องดูเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ สูตรเราใช้หลักแสนนะครับสูตรเราใช้หลักแสนบวก หลักหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับ ฮะแล้วก็ บวกหนึ่งบวกห้านะครับ มาดูกันนะครับว่าคำนวณถูกต้องไหมนะครับมาคิดคำนวณไปด้วยกันเลยนะครับผมครับ สูตรเราใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับ หลักแสนงวดแรกนี่นะครับ คือเลขเก้า หน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขแปดนะครับ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะฮะสิบเจ็ด เออขออภัยครับอืม แมงเข้าตา <laughs> เก้าบวกแปด เป็นสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะครับ เลขที่ออกก็คือหกศูนย์สามนะครับ งวดต่อมาออกหกศูนย์สามนะครับ ก็เข้าที่เลขสามครับผมไม่อยากเลื่อนกล้องเลื่อนไปเลื่อนมาฮะเดี๋ยวพี่น้องจะตาลายนะฮะ เออเอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ผมก็พยายามปรับปรุงการนำเสนอนะครับ ก็คือเป็นช่องใหม่นะครับผมครับ ยังไงก็กราบขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ งวดต่อมานะครับ หลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลขสี่นะครับ เลขสี่ นะฮะเลขสี่ บวก หน่วยหน้าครั้งที่สองก็คือเลขแปดนะครับ ก็ สี่บวกบวกแปดนะฮะสี่บวกแปดเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบสาม สามบวกห้าเท่ากับแปดนะครับงวดต่อมาออกห้าสามแปดนะครับก็เข้าที่เลขสามกับเลขแปดนะครับ เข้าที่เลขสามกับเลขแปดนะครับ พี่เล่นอนดูหนังแล้วครับวันนี้พี่เล่ทำงานคนเดียววันนี้ผมไปธุระนะครับทั้งวันนะ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา เอออันนี้ออกห้าสามแปดนะฮะก็เข้าที่เลขสามกับเลขแปดนะครับ แล้วงวดต่อมาหลักแสนก็คือเลขแปด อ่าหน่วยหน้าครั้งที่สองก็คือเลขแปดนะครับ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเท่ากับสิบเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับยี่สิบสองนะครับก็ หกเจ็ดสอง งวดต่อมาออก สี่สองสองนะฮะ สี่สองสองก็เข้าที่เลขสองนะฮะก็เข้า สิบหน่วยนะฮะแต่เป็นเลขเบิ้ลก็เข้าที่หลักหน่วยเหมือนกันนะครับ แล้วงวดต่อมานะครับงวดต่อมาสี่สองสอง สี่สองสอง หลักแสนก็คือเลขแปด หลักหน่วยหน้าครั้งที่สองก็คือเลขสองนะครับ หลักหน่วยอ่าหลักแสนคือเลขแปดหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองก็คือเลขสองนะครับ แปดบวกสองเท่ากับสิบนะฮะ ใส่เลขศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง บวกห้า เท่ากับหก หนึ่งบวกห้าเท่ากับห้าโอ้ยนอ หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก อ่าเลขที่งวดต่อมาเลขออกสองเจ็ดศูนย์นะฮะก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ เข้าที่เลขศูนย์นะครับก็เข้าหลักหน่วยอีกนะฮะ แล้วงวดต่อมานะครับงวดต่อมา สองเจ็ดศูนย์นี่ หลักแสนก็คือเลขสี่นะครับ หลักหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขสามนะครับ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม งวดต่อมาเลขออกเจ็ดแปดเจ็ดนะฮะก็เข้าที่เลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดนะฮะ แล้วก็เข้าหลักหน่วยอีกเหมือนเดิมนะครับ คือเด่นบนนะครับเน้นหลักหน่วยนะครับผมครับ อ่าแล้ว มาคำนวณงวดที่จะถึงกันนะครับผมครับ หลักแสนก็คือเลขหนึ่งนะครับผมหลักแสนคือเลขหนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สามไม่ใช่ครับโทษทีพูดผิดครับ หลักแสนคือเลขหนึ่งนะครับหน่วยหน้าครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับก็ได้หนึ่งบวกสามนะครับ หนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกสาม เท่ากับ สี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะครับใส่เลขศูนย์นะครับ นี่ครับ สูตรนี้ชนสูตรเด่นบนอะไรสักอย่างนี่นะฮะ สูตรนี้นะฮะสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่นะครับ ชนทั้งเลขสี่เลขห้าเลขศูนย์นะครับผม พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขครับผมครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ สูตรนี้นะครับ ชนสูตรเด่นบนหลายสูตรนะครับชนหลายสูตร นี่นะครับสูตรนี้ก็ชนสูตร เด่นบนนะครับสูตรนี้ยาวข้ามปีเลยนะครับผมครับ ก็มีหลุดไปมั่งสองงวดนะครับอันนี้นะฮะเดินยาวแล้วก็หลุดไปงวดหนึ่ง นะฮะแล้วก็เดินเดินต่อเนื่องนะครับเดินต่อเนื่อง มาหลายงวดนะฮะแล้วก็หลุดไปงวดหนึ่งนะฮะแล้วก็เข้าต่อนะครับ นี่นะฮะสูตรที่ผมคำนวณเมื่อกี้ชนที่เลขศูนย์กับเลขห้านะครับ ชนที่เลขศูนย์กับเลขห้านะครับผม อันนี้อะไรเด่นบน สูตรนี้ก็ชนที่เลขศูนย์นะครับสูตรนี้ชนที่เลขศูนย์นะครับ สูตรนี้ก็ชนที่เลขห้านะครับ ไม่แน่ครับอาจจะออกห้าศูนย์ก็ได้พูดแล้วไม่มีใครทราบได้นะครับผมครับเป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ สูตรนี้ก็ชนที่เลขสี่นะครับผมครับ สูตรนี้ก็ชนทุกสูตรนะครับ อันไหนอีก สูตรนี้ก็ชนที่เลขสี่กับเลขห้านะครับชนที่เลขสี่กับเลขห้านะครับ โอ้โห ขนาดผมไม่อยากจะคุยนานนี่ก็ตั้งเกือบสิบนาทีแล้วฮะ หลังจากคลิปนี้ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับผมครับก็ เออมีวิ่งตัวเดียวด้วยนะครับมีวิ่งตัวเดียวหลายสูตรเลยนะครับ มีวิ่งตัวเดียวหลายสูตรนะฮะแต่คืนนี้ยังไม่ลงนะฮะ คืนนี้จะเอาเด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะครับผมครับเพราะว่าวิ่งตัวเดียวนี่มันต้องคิดเยอะนะฮะคิดนานมีห้าสูตรนะครับ เอ่อก็ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมครับเป็นช่องใหม่ครับผม ก็ฝากติดตามกันไปนะครับผมครับ รู้สึกจะพูดเยอะนิดนึงนะฮะ คลิปต่อไปจะไม่พูดเยอะนะฮะ ก็คือก็ขอฝาก ช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมครับเป็นช่องใหม่นะครับ เอาไว้ดูเทียบกับ ค่ายอื่นๆนะครับผมครับ กับขอบพระคุณหลายๆครับ คืนนี้เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าอีกคลิปหนึ่งครับผมครับ กับสวัสดีครับ